สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพรสไตล์นะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้แพรจะมานำเสนอเมนูนมเย็นหรือนมชมพูนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ ทุกคนตอนสมัยเด็กๆเนาะ พวกเราก็จะชอบกินนะคะ เวลามีงานวัดนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็จะมานำเสนอวิธีการทำนะคะ เพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ วิธีการชงเมนูนมเย็นหรือนมชมพูนั่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาใกล้ๆนะ ที่ต้องใช้ก็คือบอยแดงนะคะ ทุกคนนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้เลยวัสดุอุปกรณ์เรานะคะ นมจืดแล้วก็ คอฟฟี่เมทนะคะ 3 อย่างค่ะนะคะ เราจะมาทำนมเย็นกันนะคะ เพื่อนๆ เริ่มจากใช้บอยแดงนะคะ อันนี้3ช้อนนะคะ ทุกคน 3 ช้อน ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำให้ได้ 100 ml นะคะ หรือครึ่งแก้วน้ำดื่มเรานั่นเองนะคะ ทุกคน เราก็ตามด้วยคอฟฟี่เมท 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ หรือถ้าใครกลัวไขมันก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทุกคน วันนี้แพรจะทำแบบหวานพอดีนะคะ หวานพอดี อันนี้คือแก้วช็อตนะคะ แก้วช็อต อันนี้คือ 15 นะคะ 15 มิลนะคะ ใส่ไปเลย หวานพอดีนะคะ ทุกคน คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นมจืดให้ได้เกือบเต็มแก้วนั่นก็คือ 200 ml นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นมชมพูหรือนมเย็นนั่นเองนะคะ มาแล้วเรา พ่อซูมมา เทซูมมา เทได้นะคะ ทุกคน นมชมพู แล้วก็ราดหน้าแก้วตามใจชอบนะคะ อันนี้รู้สึกจะต้องเติมน้ำแข็งเพิ่มเติมนิดนึง แต่ปิดฝาก่อนนะคะ นมชมพูหรือนมเย็นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ